อันนั้นคือ พี เอ็ม ใช่ไหมนะหุ่นน่ะ
เฮ้ย นึกขึ้นได้ก่อนมาไปหาหมอไม่ใช่เหรอที่บอกว่าปวดหลังอ่ะเป็นไงมั่ง
ปวดหลังมากเลยอะปวดหลังร้าวลงขาเลยอะ
อืม
แบบเวลาเดินอะแค่ห้านาทีสิบนาทีก็ปวดแล้วอะเดินข้ามตึกแป๊บเดียวก็ปวดรักษามาสองเดือนแล้วอะ
อื
<coughs> ยังไม่ดีขึ้นเลย
ม แล้วทำอะไรไปบ้างแล้วอ่ะ
ก็ได้ไปเอ็กซเรย์แล้วอะแต่ฟิล์มมันไม่ชัดเลยอะ
อืม เออเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะ MRI อ่ะเห็นภาพชัดกว่านะ เออแล้วถ้าไปทำที่ประชาชื่น MRI อ่ะไม่ต้องรอคิวตรวจได้เลยรอผลไม่นาน เนี่ยจะได้รู้ว่าปวดตรงไหนรักษาได้ตรงจุดด้วย
ก็สำหรับเรื่องของโรคกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทนะครับ ก็มันจะมีอาการคือหมอนรองกระดูกเนี่ยมันก็มีการเสื่อมสภาพ หรืออาจจะมีอุบัติเหตุเช่นล้มก้นกระแทกยกของหนักก็จะมีหมอนรองกระดูกเนี่ยออกมาเขาเรียกปลิ้นหรือยื่นออกมาทับเส้นประสาทที่อยู่ข้างๆหมอนรองกระดูกก็เลยก็ทำให้มีอาการเมื่อมันทับเส้นประสาทและอาการที่แรกก็คือมีกล้ามปวดหลังเนื่องจากกล้ามเนื้อหลังตึงเกร็งเพราะเส้นประสาทโดนทับอีกอาการหนึ่งก็คืออาการของเส้นประสาทที่ถูกทับ เนื่องจากเส้นประสาทที่หลังเนี่ยมันจะลงไปเลี้ยงที่ขา อาการก็ออกที่ขาก็มีปวดชาเมื่อยเดินนานไม่ได้นะครับมีชาขาบางทีทับมากๆเนี่ยก็ไปถึงระบบประสาทอัตโนมัติคือการกั้นอุจจาระปัสสาวะไม่อยู่ถ้าหากว่ามีอาการหนักแบบนั้นแล้วต้องรีบไปหาหมอรักษาเลย แต่อาการน้อยๆทนไหวก็อาจจะลองรักษาก่อนก็ได้เขาก็มีวิธีก็คืออย่างเช่นอาจจะลองกินยากายภาพบำบัดอะไรเงี้ยแต่ถ้าไปสักระยะหนึ่งแล้วมันไม่ดีขึ้นเส้นประสาทถูกกดมากๆเดี๋ยวมันไม่ฟื้นตัว ซึ่งการวินิจฉัย ก็เดี๋ยวนี้การวินิจฉัยมันง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะเพราะว่าการเข้าทำ MRI กระดูกสันหลังเนี่ยไม่ต้องฉีดสีไม่ต้องฉีดยาแค่ไปนอนเฉยๆแล้วก็เห็นหมดชัดเจน แล้วก็บางทีมันก็ทำให้รู้ด้วยว่านอกจากหมอนรองกระดูกสันหลังปลิ้นทับเส้นประสาทแล้วมีโรคอื่นหรือเปล่าอย่างเช่นอาจจะมีมะเร็งกินกระดูกมีวัณโรคกระดูกสันหลังที่ทำให้มีอาการคล้ายๆแบบนี้ได้ ก็แนะนำว่าถ้าเป็นนานแล้วสงสัยว่าเราเป็นอะไรก็ให้ไปเช็คละเอียดนะครับเอ็กซเรย์หรือว่า MRI กระดูกสันหลังก็จะได้คำตอบชัดเจนนะครับขอบคุณมากครับ
ตรวจก่อนรู้ทันรักษาได้ไม่ลุกลาม ติดตามข่าวสารของประชาชื่น MRI ได้ที่ Facebook Page ประชาชื่น MRI หรือ LINE at MRI Thailand อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะคะ สอบถามกันเข้ามาเยอะๆนะคะ